กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องยามแลงนะครับ นี่น้องอีสานก็สิมาดังไฟจี่เห็ดพี่น้อง จี่เห็ดไข่เนาะไปเก็บมา ยามกลางเว็นเนาะพี่น้องได้หลายเติบเนาะพี่น้องเนี่ย เห็ดไข่ นี่พี่น้องได้หลายเติบเนาะ เดี๋ยวหนุ่มสิมาจี่พี่น้องไฟกระดังเรียบร้อยแล้วครับ จี่ป่นตำป่นพี่น้อง จี่เห็ดไข่ตำป่นพี่น้อง แซ่บๆ ย่างนะพี่น้อง มาจี่ หรือภาษากลางก็คือว่าย่างนะพี่น้องมาย่างมาปิ้งเนาะ ปิ้งย่างถ่านไฟ แดงๆพี่น้อง ย่างหอมๆย่างมันสุกนะพี่น้อง ย่างสุกๆกะว่าสุกแล้วเราก็ จั่งสิมาป่นนะพี่น้อง ป่นเห็ดไคเนาะ พี่น้องเคยกินบ่ครับ อาหารพื้นบ้านอีสานบ้านเราเนาะครับ ตอนนี้หนุ่มอีสานก็กำลังย่างพี่น้อง มาจี่หรือย่างนะพี่น้องเนาะ ย่างสุกๆ สุกแล้วก็สิเอาไปใส่จานนะครับ ใส่จานเตรียม ป่นต่อไปนะพี่น้อง ขั้นตอนต่อมาก็คือการจี่พริกดิบนะพี่น้อง พริกดิบเราเสียบใส่ไม้ย่าง อ่า เอามาเพื่อจะมาป่นใส่กับเห็ดไคพี่น้องนี่ก็คือเรียบร้อยพี่น้อง ต่อไปก็คือการเอาไปป่นเนาะพี่น้องเนาะ กราบสวัสดีครับ พี่น้อง มาพี่น้องบ้านนี้มากินข้าวนำหนุ่มพี่น้อง ป่นเห็ดไข่ แล้วล่ะครับพี่น้อง อันตอนป่นนี่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะมันมีคนถือกล้องให้ ก็มีแต่ตอนป่นแล้วนะพี่น้องเนาะ เอามากินนำกันพี่น้องบัดมื้อนี้ ป่นเห็ดไข่แล้วก็ ทอดเนื้อหมูพี่น้อง ทอดเนื้อหมูเอาทอดหนังมาใส่นำพี่น้อง กับถั่วกรอบๆพี่น้อง ถั่วกรอบ ป่นเห็ดไข่พี่น้องเนาะ ถ้าป่นว่าแจ่วเห็ดไข่พี่น้องเนาะตำแจ่ว มามาพี่น้องเข้ากันบัดมา ป่นเห็ดไข่แจ่วเห็ดไข่พี่น้องเนาะ นั่นแบบอีสานบ้านนอกเฮาพี่น้องกินแบบ อาหารอีสานพื้นบ้านเฮาเนาะ พี่น้องเคยกินบ่เนาะ แจ่วเห็ดไคพี่น้อง เคยกินแบบหนุ่มอีสานบ่พี่น้องอาหารแบบ พื้นบ้านเฮา แซ่บอยู่พี่น้อง พอกินอยู่ ผักตรงนี้มันมีอย่างหลายเพื่อนมีแต่บักถั่ว ผ่านไปหา แซ่บกลมกล่อมไปนำกันเบิดพี่น้องทอดหมูก็แซ่บ ป่นเห็ดไคก็แซ่บพี่น้อง พี่น้องช่วงนี้เห็ดกำลังออกเนาะ ก็จะมีคลิป ส่วนมากสิเน้นเก็บเห็ดได้พี่น้องช่วงนี้เด้อ เห็ดก็ออกดีๆพี่น้องบัด ทอดหมูกรอบกรอบพี่น้อง แล้วก็เสียงหย่ำด้วย ข้าวก็นิ่มดีดีพี่น้องข้าวกับทอดหมูกับ ป่นเห็ดเนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หนุ่มเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปพี่น้องเนาะ เดี๋ยวหนุ่มก็สิขอม่วนไปซะก่อนเอาถ้ามีก่อนสิกินข้าวต่อก่อนพี่น้องเนาะ มาเบิ่งแล้วก็ให้อยู่ดีมีแฮงสุขทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเด้อ